ข่าวด่วนครับทุกคน สร้างความฮือฮาครับ เมื่อร้านชาบูวิวกังหันเขาค้อโพสต์รูปครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับทุกคนเมื่อวานนี้นะครับลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ไปปรากฏตัวที่ร้านหมูกระทะชาบูร้านหนึ่งครับที่เขาค้อเนาะเขาชื่อว่าร้านชาบูวิวกังหันเขาค้อครับทุกคนเรียกได้ว่าทางร้านเนี่ยก็อดใจไม่ได้ครับที่จะถ่ายภาพครอบครัวของน้องเป็นที่ระลึกเอาไว้ครับทุกคนหลังจากนั้นครับทุกคนทางร้านนะครับได้มีการโพสต์โดยมีข้อความว่าร้านชาบูวิวกังหันเขาค้อขอกราบพระคุณขอกราบขอบพระคุณน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนางเอกหมอลำเพชรบ้านแพงและพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มาอุดหนุนร้านชาบูของเราในวันนี้ด้วยนะคะทุกคนเรียกเอาทำเอาแบบว่าทางร้านเนี่ยเพจก็คือคนกดไลค์เยอะมากๆแล้วก็สร้างความฮือฮาครับให้กับคนระแวกนั้นเนาะบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปทานตามนะคะเดี๋ยวจะไปกินตามค่ะน้องอุ๋งอิ๋งกลับหรือยังคะนะครับเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์แบบนั้นนะครับทุกคนซึ่งเมื่อวานนี้เราจะได้เห็นบรรยากาศนะครับที่น้องและก็ครอบครัวนะครับแล้วก็มีเหล่าบรรดาแม่ฮักเนาะได้ไปร่วมกันทานหมูกระทะวิวดีมากๆวิวสวยมากๆเลยนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาในชุดเนาะที่แบบสดใสกับพ่อเอกแม่หน่อยครับเนาะพ่อเอกก็มาในชุดที่แบบว่าสดใสนะครับเข้ากับบรรยากาศครับทุกคนเมื่อวานนี้ถือได้ว่ายอดไลค์ของชาบูวิวกังหันเขาค้อเนี่ยโอ้โหแฟนคลับก็ไปกดไลค์เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากๆเรียกได้ว่าแทบจะเป็นเยอะที่สุดเลยตั้งแต่เปิดเพจมานะทุกคนเนาะสำหรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือได้ว่าไปสร้างความฮือฮาให้กับทางร้านเขาได้ดีเหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับน้องนะครับทุกคนในปัจจุบันนี้เนาะไม่ว่าน้องจะไปปรากฏตัวที่ร้านไหนครับต้องบอกงี้ว่า FC แฟนคลับเนี่ยอยากไปตามนะครับทุกคนอยากไปตามรอยของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเนาะไม่เฉพาะแค่ร้านอาหารหรอกที่น้องไปเนี่ยครับทุกคนก็จะมีบางอย่างเนาะที่น้องได้แชร์ลงบน Facebook ส่วนตัวหรือว่าแชร์ลงอะไรต่างๆครับทุกคนเนาะแฟนคลับ FC เนี่ยก็แห่เข้าไปซื้อตามแล้วเนาะถือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในยุคนี้คือขายได้ว่างั้นเถอะครับไม่ว่าน้องจะไปปรากฏตัวที่ไหนแฟนคลับ FC เนาะก็อยากแห่ตามไปด้วยอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับได้มีการเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะทุกคนอ่านคอมเมนต์ในที่เขาเนี่ยโพสต์ถึงน้องครับทุกคน FC แฟนคลับหรือว่าคนที่อยู่ในระแวกนั้นเนี่ยครับทุกคนก็มาคอมเมนต์กันเยอะมากๆคิดว่านะทางร้านน่าจะขายดีมากๆกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยกลับไปแล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักปกติเราไม่ค่อยได้เห็นว่าน้องเนี่ยไปทานร้านอาหารแบบนี้นะครับวิวสวยๆแบบนี้นะครับเจ้าของร้านก็เลยอดใจไม่ได้ที่จะขอถ่ายรูปน้องเอาไว้นั่นเองเนาะถือได้ว่าช่วงนี้คือกระแสแรงแล้วก็คิดว่านะทางร้านเนี่ยน่าจะปริ้นรูปน้องเนี่ยมาติดตามร้านอุ้มข่าวกระแสคิดไว้แบบนั้นเพราะว่าเนาะบางคนเนี่ยเข้ามาทานอาหารเขาจะว่าอ๋อนี่เหรออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มาทานร้านนี้นี่นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นโปรไฟล์ของทางร้านได้เลยครับทุกคนเนาะก็ เมื่อวานนี้น่ารักมากๆเราจะเห็นได้ว่าถ่ายบรรยากาศให้เราได้ดูเนาะในการทานหมูกระทะแล้วก็วิวสวยๆไปแฟนคลับ FC เนี่ยก็หิวตามกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะเมื่อวานนี้นะทุกคนก็ถือได้ว่านะน้องก็ฮอตนะครับช่วงนี้นะไม่ว่าจะไปร้านไหนเนาะไม่มีหรอกทุกคนที่แฟนคลับหรือว่า เจ้าของร้านเนี่ยจะไม่รู้จักน้องทุกคนรู้จักน้องทั่วประเทศอย่างพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองต้องบอกงี้ว่าพึ่งใบบุญอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะไปทานอาหารบางร้านเนี่ยเจ้าของร้านก็รู้จักเราจากข่าวของเราแล้วก็รู้จักน้องแล้วก็ให้เราทานฟรีๆก็มีนะครับทุกคนแต่เราก็ไม่ทานฟรีเนาะเราก็อุดหนุนเขาไปนั่นเองนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยนะครับทุกคนมาสร้างปรากฏการณ์นะครับให้กับวงการยูทูบเบอร์มาสร้างปรากฏการณ์ให้กับหลายๆวงการมากๆในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงวงการพระก็มี วงการวิ่งก็มาครับทุกคนแล้วก็วงการนางงามเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้คือซึมซับเข้าสู่ทุกวงการจริงๆนะครับจะบอกได้ว่าตั้งแต่เนาะพี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยได้มาเจอน้องแล้วก็เอากองทัพนักข่าวเนี่ยมาลุยมาสัมภาษณ์น้องครับทุกคนตอนนี้ก็คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่ในหน้าฟีดเยอะมากๆฟีดข่าวนะครับเรียกได้ว่าน้องเนี่ยแทบจะ เวลาเราเลื่อนไปไหนเราก็จะเจอแต่น้องครับทุกคนเนาะแล้วก็ FC แฟนคลับแล้วก็ ที่ติดตามน้องเนี่ยก็จะเจอแต่ข่าวน้องในช่วงนี้นะครับแล้วก็อย่างคนที่รู้จักกับอุ้งอิงข่าวกระแสเหมือนกันก็บอกว่าช่วงนี้เลื่อนไปเจอแต่ข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับน้องก็เนื่องจากว่าโอ้โหข่าวทุกสำนักมาทำข่าวน้องเยอะแยะมากมายขนาดนี้ทำไมจะไม่เห็นใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็แต่ละสำนักงานข่าวเนาะก็เรตติ้งสูงทั้งนั้นนะครับณตอนนี้เนาะที่มีการลงข่าวน้องไม่ว่าจะเป็นพีวีพูข่าวสดไม่ว่าจะเป็นติ่งบันเทิงอะไรต่างๆที่แบบโอ้โหยอดวิวตอนนี้หลายคนหลายช่องเนี่ยก็ทะลุหลายล้านไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับข่าวที่ทำเกี่ยวกับน้องครับทุกคนแล้วก็ล่าสุดเนาะที่น้องมาแสดงเนี่ย ที่ไหนนะที่ระยองหรือเปล่าครับทุกคนเนาะ FC แฟนคลับก็ตามไปแล้วเยอะแยะมากมายกันเลยวันนั้นแล้วก็นักข่าวก็ตามไปอีกด้วยเช่นกันเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์น้องในรถตู้เนาะ สอบถามต่างๆเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแสที่เห็นก็คือ นักข่าวเนี่ยทำการบ้านมากยิ่งขึ้นคือแบบกับว่าตั้งคำถามไปถามน้องโดยตรงแล้วก็มีความรู้สึกว่าถามของน้องรู้เรื่องราวของน้องเยอะมากขึ้นเนาะหลังจากที่ทำข่าวน้องไปแล้วโอ้โหยอดวิวถล่มทลายเนาะแล้วก็ทำให้นักข่าวเนี่ยอยากตามไปทุกที่นั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฮอตมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ขอให้น้องดังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปแล้วกันเนาะขอให้กระแสของน้องเนี่ยแรงต่อเนื่องนะครับทุกคนเนาะตอนนี้เราจะเห็นในตามข่าวตาม YouTube ตามจอแก้วก็เจอนะครับแล้วก็ตามร้านอาหารก็มาในวงการร้านอาหารตอนนี้ก็เริ่มโพสต์รูปน้องแล้วครับทุกคนเนาะหลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยแล้วก็คิดว่าวันต่อมาเนี่ยคนแบบแห่ไปกินเยอะแยะมากมายแน่นอนสำหรับร้านนี้นะทุกคนก็นะครับทางร้านเขาก็น่ารักนะครับทุกคนได้โพสต์แค่บอกว่า กราบขอบพระคุณน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนางเอกหมอลำเพชรบ้านแพงนะครับและคุณพ่อคุณแม่นะครับของน้องอุ๋งอิ๋งที่มาอุดหนุนชาบูของเราในวันนี้ด้วยนะคะนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหทุกคนไม่ว่ารูปน้องจะไปโผล่ตรงไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับร้านอาหาร คนก็ตามไปกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเยอะมากๆด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ถล่มทลายกันเลยคอมเมนต์ไปในทางที่แบบว่าอยากมาทานบ้างเนี่ยอยากมาเจอน้องน้องจะมาอีกไหมคะอะไรประมาณนี้ ซึ่งบางคนเนี่ยเพิ่งมาติดตามน้องเนาะทุกคนก็จะแบบว่า คิดว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาทำงานที่นี่หลายวันเนาะจริงๆแล้ววันนี้น้องกลับจังหวัดศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็วันนี้ก็แสดงอยู่ที่ศรีสะเกษใครที่อยู่ใกล้นะครับก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจน้องได้เนาะสำหรับศรีสะเกษวันนี้คงได้ดูอุ๋งอิ๋งแบบเต็มๆแล้ววันนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตเนาะทุกคนนะครับที่ศรีสะเกษนะครับก็ใครที่อยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจน้องได้นะครับสำหรับใครที่อยู่ไกลก็สามารถให้รางวัลน้ำใจน้องได้ผ่านทางออนไลน์เนาะทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าแฟนคลับ FC น้องเนี่ยรักน้องมากๆ แล้วก็เรียกว่าอะไรดูในทุกอิริยาบถจริงๆ ไม่ว่าน้องจะไปที่ไหนไปปรากฏตัวที่ไหนเนาะแฟนคลับ FC ก็แห่เข้าไป support อย่างอุ้มข่าวกระแสเคยพูดไว้ว่า แฟนคลับ FC อุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่กันแบบ real time จริงๆ อยู่กันตลอดทุก 24 ชั่วโมง อย่างอุ้มข่าวกระแสเนี่ย เคยบอกนะว่าลงข่าวน้องในช่วงเวลาตี 2ตี 3ก็มีคนแห่มาดูครับทุกคนแฟนคลับ FC น้องนี่แหละอยู่กันหนาแน่น อยู่กันแบบ real time จริงๆ เราก็เลยแบบอึ้งเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาไม่หลับไม่นอนกันหรอแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับเนาะก็มีหลายคนที่ติดตามจนขอบตาดำเลยก็มีนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าแฟนคลับน้องน่ารัก แล้วก็เหนียวแน่นนะครับตามติดชีวิตอุ๋งอิ๋งมากๆ แล้วก็เรามองว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักเนาะที่มีพ่อพ่อแม่ FC คอยเป็นห่วงน้องเสมอๆนั่นเองนะครับทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวอุ้มข่าวกระแสเนี่ยปักหมุดไว้แล้วปักหมุดไว้แล้วเดี๋ยวต้องไปกินไปตามรอยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ ทุกคนนะเนี่ยร้านเนี้ยนะน่าไปมากๆแล้วก็วิวสวยมากๆ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามอุ้มข่าวกระแสอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปนะครับ รักทุกคนนะครับ